ค่ะท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่นะคะพาท่านผู้ชมนะคะไป ส่องดูตัวเลขนะคะที่ต้นมะม่วงแล้วนะคะที่ผู้โชคดีนะคะมองเห็นนะคะซึ่งโชคดีนะคะ ถูกสามตัวตรงแปดหกเจ็ดนะคะ เห็นที่ต้นมะม่วงแล้วนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมนะคะไปส่องดูที่เรือและก็ไม้พายนะคะแต่ว่าตรง ต้นมะม่วงนะคะแอดมินก็มองเห็นเองนะคะตัวเลขนะคะสามตัวตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมชัดๆเดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปส่องดูด้วยกันก่อนนะคะก่อนที่จะไปส่องเรือแล้วก็ไม้พายนะคะ ค่ะก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะข้างหลังนะคะท่านผู้ชมตรงที่พี่อีนมองเห็นนะคะตัวเลขนะคะ ก็จะอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะพาท่านผู้ชมนะคะมา ส่องดูด้วยกันเลยนะ
ต้นมะม่วงอีกเพิ่มเติมนะคะคือไปมอง
นี่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม
ตรงที่แอดมณีเห็นแล้วก็ ก็เห็นเพิ่มเติมอีก
อ่ะจุดไหนเนาะวันนี้เนาะ
สองชุดนะคะสามตัวและก็สองผ่านไปผ่านมาก็มาเห็นตัวเลขอีกนะคะ
นี่เห็นตรงนี้
เดี๋ยวเรามาส่องตรงที่แอดมณีเห็นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีเพิ่มเติมมาอีก
แต่ตรงนี้นะมองเห็นเป็นเจ็ดชัดมากเลย เดี๋ยวชี้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนาะ
จ้ะ
เห็นไหมมิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตรงนี้จุดนี้นะ
จ้ะ
เดี๋ยว นี่
ตรงนี้เป็นเจ็ด
เจ็ดเจ็ดอยู่ตัวเดียวโดดๆเลยตรงนี้นะแอดมีเห็นนะ
จ้ะแต่แอดมองเห็นเป็นหกค่ะตรงนั้น
นี่นะ
ที่ที่แอดมณีชี้นะจ๊ะ
นี่บอก
จ้ะ
อันนี้เลขหก
จ้ะเลขหก
เจ็ดกับหกใช่ไหม
จ้ะนั่นแหละ
อืม
เจ็ดกับหก
ค่ะแต่แอดมีมองเห็นตรงนี้เนี่ย ถ้ามองไกลนะมันเหมือนหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะ
ค่ะ
แต่พอมาส่องใกล้ๆนะคะ
เป็น
ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ตัวเลขชัดมากเนี่ย
เลขแปดชัดเนาะ
ค่ะอันนี้สามนี่แปดนี่เจ็ด
สามแปดเจ็ด
ค่ะเจ็ดนี่ไม่ค่อยชัดเหมือนเลขเจ็ดนี้นะ
จ้ะ
แต่ว่าก็มองก็มองรู้อยู่ว่าเป็นเจ็ด
เป็นสามแปดเจ็ดเนาะเห็นตรงนั้นเนาะ
ค่ะ
มันตรงอย่างนี้มันจะ
อ่ะได้เห็นไหมอ่ะ
มันเห็นไม่ค่อยชัด
อ่ะขยับไปฝั่งนู้นใกล้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะเห็นไหมคะท่านผู้ชมเนาะเนี่ย
เออตัวนี้ชัดแล้วนะคะ
ค่ะ
สามแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
ค่ะสามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ดนะคะ
อันนี้คือซูมแล้วนะคะ
ซูมให้เห็นแล้วค่ะสามแปดเจ็ดตรงนี้นะคะที่เดินผ่านไปผ่านมาก็มาเห็นเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนที่แอดมินีเห็นที่ต้นยางของพี่นาง
จ้ะ
ต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ
ว่ายังอยู่หรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยววัน
แอดแอดมินีคิดว่ายังอยู่นะ
เพราะว่าวันนั้นเราก็ ไม่ได้ตั้งใจมองเนาะ
ใช่เห็นแป๊บเดียว
จ้ะ
มองไปก็เจอตัวเลขเลยอย่างนี้นะคะ ก็เข้าสามตัวตรงๆเลย
เดี๋ยว
ค่ะวันนี้ก็เห็นที่ต้นมะขาม
ต้นมะม่วงค่ะ
อ่าต้นมะม่วงแอดนีพูดผิดอีกแล้วขออภัยนะคะ
ต้นมะม่วงวัดเรือล่มนะคะ
ค่ะก็เห็นเป็นสามแปดเจ็ด ค่ะทีนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ อ่าไปส่องดูที่เรือแล้วก็ไม้พายนะคะ
ก็
ค่ะตัวเลขตรงนี้นะคะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ
ก็มีเพิ่มเติมตรงนี้อีกที่ เป็นสองเจ็ดตรงนี้นะคะ
อืมแอดแอดมิวเห็นใช่ไหม
ที่เห็นกับนาอินนาอินเห็นเลขเจ็ดแอดเห็นเลขสองนะคะ
อืมค่ะ
เอามารวมกันเพราะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเรามาเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาส่องที่ก่อนนะ
ค่ะตรงนี้ก็เป็นหัวเรือนะคะหัวเรือลำที่หนึ่ง
เราก็มาส่องไว้แล้วนะคะก่อนที่จะมาให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
หัวเรือลำที่หนึ่งแอดนีก็มองไม่เห็นนะคะ
นี่จ้ะ
ให้ท่านผู้ชมนะคะดูแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวแอดนีจะพาท่านผู้ชมนะคะไปส่องดูที่ไม้พายแล้วก็ เรือนะคะ
นะคะท่านผู้ชมมองดูนะคะจะเป็นคนถ่ายให้นะคะ ว่าท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวไหนนะคะ
ค่ะไปส่องดูที่ไม้พายนะคะแล้วก็เรือนะคะนะทีมงานเรานะคะกำลังส่อง ใหญ่เลยนะคะ มาด้วยกันกับน้องมิว channel นะคะในวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะฝากช่องน้องไว้ด้วยนะคะ
ฝากช่องด้วยนะคะน้องมิว channel ค่ะ
ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็เป็นทีมงานนะคะไปไหนก็ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ก็ไม่กล้าเปิดเม็ดนะคะ
ค่ะ อันนี้เห็นหรือยังเนาะค่ะ
โอ้เห็นแล้วค่ะที่เรามาส่องกันไว้เนาะมืดมืด
อืม มืดเนาะ อ่ะเดี๋ยวขยับมาหน่อยหนึ่งเนาะ
มืด โอ้โอ้
ตกไหมเนี่ยตกไหมเนี่ย
ไม่ตก มืด
ตอนแรกเอ็ดนีมาดูมาส่องดูก่อนเนาะ
จ้ะเรามาส่องตัวเลขก่อนแล้วค่อยมา ถ่ายกับท่านผู้ชมดูเนาะ
แอดนี่เห็นเป็นสองเก้าตรงนี้ตรงไม้พาย
จ้ะ จ้ะ
สองตรงนี้สะดุดตาตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวซูมนิดนึง
นี่สอง นี่เก้าตัวเล็กๆนะคะนี่
จ้ะ
นี่ตรงนี้สองเก้านะคะ
จ้ะ สองเก้านะคะที่แอดมณีเห็นนะคะ
ค่ะ แอดมินีก็เคยมองเห็นอยู่นะ
ก็ให้ท่าน
หลายงวดอยู่ตรงนี้
ท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมลองมองดูนะว่าเห็นเหมือนแอดมณี
ค่ะเอาลงมาข้างล่างแอดมิวเห็นตรงนี้ใช่ไหม
ลงมาข้าง ค่ะที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะคะ
เห็นเป็นตัวไหนเนาะ
เห็นเป็น ศูนย์หกก็ได้เว้ย เป็นมองไปแวบหนึ่งก็เป็นเลขศูนย์ด้วยเลขศูนย์ด้วยเลขเก้าด้วยนะคะ
ศูนย์กับเก้าตัวเดียวกันป่ะ
จ้ะศูนย์กับเก้าตัวเดียวกัน
ก็เป็นศูนย์หกเก้าหกใช่ไหม
จ้ะศูนย์หกเก้าหกค่ะ
อืม
ก็อยู่ตรงจุดจุดนี้นะคะ
อ่ะให้โนอาชีดู
นี่ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้เป็น เป็นศูนย์หรือเป็นเก้าก็ได้ตรงนี้เป็นเลขหกนะคะ มัน
ชี้ผิดไม่ใช่เหรอนี่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ชี้ไม่ถึงเมื่อกี้นะ
นี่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 ตรงนี้
นั่นแหละชี้ไม่ถึงเมื่อกี้เนี่ยชี้ตามกล้อง
นี่
นั่นแหละอันนี้เป็น เก้าหกหรือศูนย์หกก็ได้
อืม
จ้ะเพราะว่า
ตัวเลขใหญ่อยู่เนาะอันนี้เนาะ
จ้ะตัวเลขใหญ่อยู่ค่ะ
ซูมให้ท่านผู้ชมนะคะบางทีนะคะภาพก็จะไหวนะคะมันไม่นิ่ง
อันนี้ซูมแล้วเออชัดแล้วตอนนี้อ่ะ อันนี้นะคะ
ต้องจับหน้าจอไว้ด้วยนะคะ
ไม่ชัดนะคะเดี๋ยวจะได้
ไม่ให้วิ่งนะคะ
นี่นะคะ นี่เก้าหกหรือศูนย์หกนะคะ
อืมเก้าหกกับศูนย์หกเนาะ
จ้ะเพราะว่าเลขมองไปเป็นเลขศูนย์ก็ได้เลขเก้าก็ได้เพราะว่ามันมีหางอยู่
ค่ะเก้าเหมือนเก้าไทยใช่ไหม
จ้ะเนี่ยเหมือนเหมือนตัวจีน่ะ
อ๋อมันตัวจีเนาะ
เหมือนตัวจีเหมือนใน
ท่านผู้ชมจะนึกออกไหมคะว่าตัวจีเนาะ
ตัวจี ตัวจีนะคะเหมือนตัวจี
เออถ้า ถ้ามองไปมันก็เหมือนเก้าหก
จ้ะเก้าหก
กับศูนย์หกเนาะอ่ะ
ศูนย์หก
มันตัวเดียวกันนะคล้ายๆกันนะเนาะ
คล้ายๆกัน ก็ให้ท่านผู้ชมดูเนาะว่า
ค่ะอันนี้คือข้างเรือนะคะข้างเรือลำที่หนึ่งนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะดูนะคะแล้วก็ มองเองนะคะแอดนีมองไม่เห็นนะคะตรงนี้นะคะ ข้างเรือลำที่หนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะแอดนีมองไม่เห็นเลยนะคะมืดตึ๊บตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือส่งให้ท่านผู้ชมนะคะมองด้วยตาตัวเองนะคะ เห็นตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้ดูนะคะ ค่ะหลังจากที่แอดมินีนะคะส่งข้างเรือให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะคะ เมื่อกี้ได้ยินแอดมิวนะคะเป็นคนพูดนะคะว่า ส่งที่ท่อนไม้ยางนะคะ เคยโชคดีด้วยนะคะมาแล้วนะคะ ก็จะให้ท่านผู้ชมนะคะมาส่องดูตรงนี้ตัวเลขชัดๆนะคะเห็นเดี๋ยวเรามาส่องดูด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าแอดมิวเห็นจุดไหนเห็นตัวไหนนะคะแอดนีเห็นได้ยินแวบๆนะคะ อ่ะ จุดไหนเนาะอ่ะให้
เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะ
เมื่อกี้แอดมิวชี้แอดนีเออชี้
จ้ะ
บอกแอดนีมาอยู่เนาะ
จ้ะตรงนี้นะคะนี่เป็นเจ็ดตัวที่หนึ่งนะคะ คือจะมาอย่างนี้เนาะ
อืม
มานี่ลงมานี่แล้วก็ขีดมานี่มาเป็นเจ็ดสองตัวค่ะ
อืม
แล้วตรงนี้เป็นเลขห้าค่ะเนี่ย ตรงนี้เป็นเลขห้าค่ะ
อืม เจ็ดเจ็ดห้าเนาะ
จ้ะเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ หรือจะเลข
แคปหน้าจอไว้ก่อน
จ้ะ
เอาไว้ดู
ค่ะ
ตัวเลขชัดมากเลยเนาะเจ็ดเจ็ดห้า
จ้ะเจ็ดเจ็ดห้าโอ้ตัวเลขชัดมาก
ตัวเดียวกันกับต้น
มะม่วง
มะม่วงนะคะที่ผู้โชคดีเห็นนะคะ
ค่ะ จ้ะ
เจ็ดห้าสี่เก้าเนาะ
จ้ะ เจ็ดห้าสี่เก้า
ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม ท่อนไม้ยางเอ็ดนี้ก็ส่งให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะคะ ก็เห็นเป็น สามตัวเจ็ดเจ็ดห้านะอันนี้คือข้างเรือนะคะนี่ ข้างเรือลำที่หนึ่ง ตอนเรือดังๆนะคะ ก็เขาก็จะมองเห็นเป็นรูปหน้าคนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาให้ท่านผู้ชมดูไม่เห็นแล้วนะคะ จำไม่ได้แล้วว่าอยู่จุดไหนนะคะ เห็นเป็นรูปหน้าคนชัดๆเลยนะคะ ช่วงเรือดังๆนะคะ ท่านผู้ชม ข้างเรือด้านนอกนะคะ ไม่ใช่ข้างในนะคะ จะเป็นด้านนอกค่ะ แต่ก่อนโอ้คนเยอะมากเลยนะคะ ก็มาส่องโอ้ได้ตัวเลขกันไปนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ที่ ไม่เคยเห็นคลิปนะคะ วัดเรือล่มนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาส่งให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ ก็ขอให้มีโชคกันทุกคนนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ท่านใดที่เคยได้จากเรือล่ม ได้จากไม้พาย ได้จาก ลำเรือนะคะ ข้างเรือนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ค่ะ งวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ โชคดี นะคะ เห็นตัวเลขชัดๆนะคะ ขอให้พี่เสรพี่เรียนนะคะ ดวงวิญญาณนะคะ ทั้งห้าชีวิตนะคะ ขอให้ ปรากฏตัวเลขนะคะ ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านนะคะ ได้ดู แล้วก็เห็นชัดๆเลยนะคะ จะได้มีโชคนะคะ ค่ะ ตัวเลขนะคะ วัดเรือล่มนะคะ ที่แอดมินีเห็นนะคะ ก็ไม้พายนะคะ ท่านผู้ชมก็ เห็นเป็นสองเก้านะคะสองตัวนะคะ นอกนั้นก็แอดมิวนะคะ เป็นคนเห็นเก้าหก ศูนย์หก แล้วก็แอดมินีก็มาเห็นที่ต้นมะม่วงนะคะ ก็มี ตัวเลขสามตัวนะคะสามแปดเจ็ดนะคะ แล้วก็น้องมิว channel นะคะ ก็ไปเห็นตรงท่อนไม้ยาง เจ็ดเจ็ดห้านะคะ แล้วก็เจ็ดห้า นะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็ตัวเดียวกันนะคะ ท่อนไม้ยางกับต้น มะม่วงนะคะ กับผู้โชคดีเห็นก็เห็นเป็นเจ็ดห้า สี่เก้านะคะสี่ตัวนะคะ ก็เข้ากันนะคะสองตัวนะคะ ตัวเลขแต่ละที่ก็เยอะอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ ผิดถูกก็อย่าด่าอย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชมเนาะก็นำเสนอนะคะให้เป็น แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้คือเรือลำที่สองนะคะ สรุปตัวเลขท่านให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะคะก็ ดูชัดๆเลยนะคะก็ชอบก็ตามไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะคะก็แล้วแต่ท่านผู้ชม นะคะจะเลือกเอาแล้วก็พิจารณาเอานะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะทุกคนทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ แอดมินีก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน